สวัสดีครับทุกคนสวัสดีตอนเย็นวันที่ 27 เดือนธันวานะครับ ทุกคนวันนี้ผมมีโอกาสได้มาที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแล้วก็วันนี้นะครับตรงหน้าห้างก็มีพิธีเปิดนะครับ การ ปล่อยแถวสร้างความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวนะครับโดยมีท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเป็นพิธีเปิดครับก็งานนี้ครับก็เป็นการ สร้างความมั่นใจสร้างความปลอดภัยนะครับในช่วงเทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับให้กับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาตินะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีมากๆเพราะว่า เราได้เห็นว่าทางภาครัฐของบ้านเราเนี่ยครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับหน่วยงาน เกี่ยวกับให้การบริการท่องเที่ยวเพื่อความมั่นใจได้ความอุ่นใจว่าเขามาเที่ยวที่เมืองไทยบ้านเราเนี่ยครับเขาได้ความปลอดภัยได้ความสุขแล้วก็ได้ความประทับใจกลับมาครับนี่ครับก็ตอนนี้ครับในรูปก็จะเป็นการพิธีเปิดนะครับปล่อยแถวครับก็จะเป็นตำรวจท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกเครื่องแบบครับก็ทั้ง รถ จักรยานรถมอเตอร์ไซค์นี่ครับก็ให้บริการ นักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆสำคัญสำคัญในกรุงเทพมหานครนะครับอย่างเช่นในห้าง หน้าแถวห้างสรรพสินค้าของเซ็นทรัลเวิลด์ครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น จุดหลักนะครับในการจัดเคาท์ดาวน์ในช่วงวันที่ 31 เดือนธันวานี้ครับนี่ครับแล้วก็ กระจายไปทั่วเลยครับไม่ว่าจะเป็นแถวไอคอนสยามแถวห้างสยามพารากอนหรือไม่ก็แถว วัดโพวัดอรุณพระบรมมหาราชวังครับทุกคนนี่ครับ จากในคลิปวิดีโอนะครับก็จะเห็นตำรวจนะครับท่องเที่ยวนะครับที่เห็นนะครับก็ประมาณเกือบพันนายนะครับที่มาร่วมในงานในครั้งนี้ครับแต่ว่า ผมคิดว่าใน จำนวนจริงก็คงจะมากกว่านี้ครับแล้วก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นอาสาสมัครนะครับซึ่งเป็น คนไทยนี่นะครับซึ่งสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีครับก็จะเป็นอาสาสมัครของตำรวจท่องเที่ยวครับก็มีทุกที่ครับมีกระจายไปตามจุดต่างๆของกรุงเทพมหานครครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับคือตอนนี้เราก็ผ่านนะครับเราก็ผ่าน จำนวนนักท่องเที่ยวนี้ก็เกินประมาณ 11.5 ล้านคนแล้วครับก็เรามาลุ้นครับอีก 3-4 วันที่เหลือนะครับเราจะถึงประมาณ 12 หรือ 13 ล้านไหมครับทุกคนนี่ฮะ ผมคิดว่าถ้ามี โครงการอย่างนี้ทุกปีทุกปีนะครับก็คือแบบว่าก็เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีๆมากๆก็อย่างน้อยก็คือเราก็ได้สร้างภาพลักษณ์ที่ดีครับให้กับการท่องเที่ยวครับเวลานักท่องเที่ยว ต้องการความช่วยเหลือมีปัญหาอะไรครับตำรวจท่องเที่ยวก็สามารถที่จะเข้าไปช่วย เจรจาเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีครับนี่ครับ ก็ขอฝากเตือนนะครับ ถ้าเกิดใครจะมาเที่ยวงานเคาท์ดาวน์ ตรงหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ของปีนี้นะครับ ก็ระวังนะครับ ระมัดระวังกระเป๋าสิ่งของมีค่าสำคัญด้วยนะครับ ทุกคนตำรวจท่องเที่ยวก็ มีจำนวนไม่เพียงพอสำหรับประชาชนที่จะเข้ามาในงานนะครับ ในช่วงวันที่ 31 นะครับ ก็ ดูแลกระเป๋าดูแลทรัพย์สินมีค่าของตัวเองให้ดีนะครับ ทุกคน โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็คงต้อง จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูครับว่าวันนี้ตอนนี้ครับกรุงเทพมหานครครับมีอะไรอัปเดตแล้วก็มีอะไรเคลื่อนไหวบ้างครับเกี่ยวกับด้านการท่องเที่ยวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์ได้ประโยชน์แล้วก็ได้สาระบ้างนะครับแล้วก็สำหรับใครที่จะมาเที่ยวก็ขอให้มีความสุขในการเที่ยวช่วงวันหยุดสิ้นปีนะครับ หรือว่าใครที่กำลังจะเดินทางนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยความปลอดภัยสวัสดิภาพนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่นะครับ แล้วก็ขอให้เป็นปีดีๆสำหรับทุกคนครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คงจบเพียงแค่นี้ครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ